สวัสดีครับ ก็พามาเล่นเกมล่า monster เหมือนเคยนะฮะ The Magician นะครับ ตอนนี้ผมมาในเงินทุน ห้าร้อย เหมือนเคยนะฮะ เดี๋ยวมาดูครับ วันนี้ผมจะคว้าไปได้เท่าไหร่นะครับ นี่เป็นนักธนูนะฮะ มา มีนักเวทกับนักธนูนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ก็จะมีให้เลือกสองต่อสองตัวละครนะ แต่ว่าความต่างก็ไม่ต่างกันต่างกันแค่เอฟเฟกต์ในการเล่นกับยิงนะครับ มาเริ่มลุย เมาส์เข้ามาถึงนี่เจอมังกรเลยซัดก่อนเลยฮะ ตอนนี้เรามีเพื่อนร่วมห้องด้วยหนึ่งคน แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเกมนี้มันเล่นได้สูงสุดห้องหนึ่งกี่คนนะครับ เพราะว่าเข้ามาส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเจอใครเท่าไหร่เนี่ยฮะ แต่ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างแจกดีเลยนะ แจกดีผมเคยปั่นได้ถึงสูงสุดนี่คือเป็นแสนเลยนะ ห้าร้อยผมปั่นได้เป็นแสนเลยอะ นี่ครับ อยู่ที่ว่าเป้าที่เราตั้งไว้ด้วยครับ ใครเล่นอะไรยังไงก็ลองดูฮะ อ้าวเข้ามาซัดมาละ เอากำไรนิดเดียวเอง มาอันนี้ผมเบ็ดเริ่มต้นที่ห้าบาทต่อนัดนะครับ นะเดี๋ยวเราค่อยๆเก็บกัน เพื่อนเราเข้ามาหนึ่งร้อยบาท เริ่มยิงนะครับ โอเคฮะ ใครยังไงก็ลองเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ ลองเล่นดู เผื่อได้ติดไม้ติดมือไปนะฮะ อือหือ เอาวะ มังกรมันเข้ามาพักหนึ่งแล้วผมไม่กล้ายิงกลัวไม่แตกแต่รอก่อนแล้วกัน อือหือ เยี่ยม กำไรมาแล้วสองร้อยมา ขออีกหน่อยนึง อือหือ อ่ะอุ้ยพันวาเย้ นี่ฮะสำหรับเพื่อนๆถ้าแบบว่าได้กำไรมาแล้วอยากหยุดก็ได้นะครับตอนนี้โอ้โหผมปั่นมาเรื่อยๆเดี๋ยวลองอีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน ซัดขึ้นมาพันห้าแล้ว ได้ดีจริงนะใครอยากเล่นเกมมันเป็นสไตล์แนวยิงปลาครับแต่อันนี้ยิง monster แล้วไม่ต้องกลัวด้วยมันแค่เดินไปเดินมาเราแค่เลือกยิงแค่นั้นแหละว่าเรายิงตัวไหนแค่นั้นแหละครับ มันก็มีตารางแต่ละอันนะว่าคูณเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะมาลองเลยครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ item item ก็น่าจะมีแค่ไม่กี่อย่างฮะก็จะมีมังกรน้ำแข็งก็จะหยุดแป๊บนึงถ้ามังกรไฟอย่างตัวเนี้ยก็จะระเบิดทั้งหน้าจอนะครับถ้าเรายิงมันตาย นี่ฮะระเบิดทั้งหน้าจอ อืมตายหมด นี่ฮะปั่นมาเดียวพันแปดแล้วฮะ โอเคสองพันมาต่อ เอาว่า อือหือ สองพันกว่ามา ผมปรับเบ็ด นี่ฮะส่วนไอตัวพ่อมดแกนดาฟตัวนี้นะฮะผมดูตารางแล้วมันไม่ได้บวกอะไรนะแค่เปลี่ยนร่างเราเป็นแกนดาฟเฉยถ้าเรายิงมันแตกตัวคูณจะอยู่ที่หกสิบนะครับก็เรามีเงิน bet เท่าไหร่ก็ยิงเข้าไปก็คูณหกสิบนะฮะ โอเคเพื่อนเรารู้สึกจะตังค์หมดแล้ว นี่พันห้าก็ไม่ได้ได้อะไรขึ้นมาเลยนี่หว่า นี่ฮะก็จะกลายร่างเป็นแกนดาฟครับยิงก็ยังเสียตังค์ตอนแรกมันมีเวลาให้เราอยู่ในร่างนี้ยี่สิบวินะแต่มันก็ไม่ได้บวกอะไรเพิ่มนะครับยิงก็เสียตังค์ไม่ได้แบบยิงฟรีเหมือนกันนะ จริงๆน่าจะให้ยิงฟรีนะ เอาว่ะ อือหือพันห้า มันก็ผมใช้เบ็ดหนักไปแล้วมันแตกแตกหนักแต่ว่ามันก็ค่อนข้างกินเงินอยู่นะเพราะว่าพอแตกแล้วคือส่วนมันก็เลยได้นิดๆหน่อยๆ สองพันสอง อือหือ เล่นไปเล่นมาเงินเริ่มลดเว้ย เอาว่ะ อือหือ เพื่อนเรานิ่งแล้วครับโอเคไม่เป็นไร น่าจะเพิ่งหัดเข้ามาเล่นนะ เอาว่ะสองพันสามขึ้นไปร้อยหนึ่ง ห้า ห้าสิบ ใช้เงินลงทุนเยอะก็ได้เยอะนะครับขึ้นอยู่ที่เราเล่นนะฮะ กันดับมาอีกแล้ว ไม่เป็นไร สองร้อยห้าสิบ เหมือนจะดันไม่ค่อยขึ้นแล้วเท่าไหร่ แล้วก็ฝากกันด้วยนะฮะผมลืมเลยไอเอเย่นสายตรงนี่ไงผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วใครอยากเล่นก็สมัครกันมานะฮะก็ เล่นง่ายๆได้อย่างนี้เลยครับดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนอัตโนมัติไม่เกิน ห้า วินะฮะแล้วก็ใครชอบคลิปแนวนี้ผมฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ นะมาบวกอีกหน่อยนี่อันนี้เป็นร่างมันรูปร่างมันจะเปลี่ยนนะถ้าเราปรับ bet ขึ้นอันนี้ bet สูงสุดผมนะ นี่ สี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นี่คือห้องแรกโอเคฮะได้มา สามพัน กว่าแล้วผมน่าจะหยุดไว้แค่นี้ดีกว่า เพราะเล่นอาจจะเสียต่อเฮ้ยมังกรมาอุ้ยสองนัดแตกโอเคฮะกำไรจริงๆห้าร้อยได้ ห้าพัน ยังไงขอตัวก่อนนะฮะขอบคุณทุกการรับชมครับบ๊ายบายครับผม